ตำนานผีญี่ปุ่น รอยมือใต้ผิวน้ำ Minamo no Tegata ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางตอนเหนือของจังหวัดอาโอโมริมีทะเลสาบลึกลับที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า มินามก ซึ่งแปลว่า ผิวน้ำ ทะเลสาบนี้ไม่มีปลาสักตัวไม่มีเสียงแมลงหรือกบร้องและแม้แต่ในวันที่ฟ้าแจ่มใสผิวน้ำก็ยังคงมืดดำและนิ่งสนิทราวกับกระจกสีดำที่ดูดกลืนแสงไว้ทั้งหมด จุดเริ่มของคำสาปในยุคเอโดะตอนปลายมีครอบครัวชาวประมงผู้ยากจนคนหนึ่งชื่อโคซาเอมอน อาศัยอยู่ริมทะเลสาบแห่งนี้วันหนึ่งลูกสาวของเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากไปซักผ้าที่ริมตลิ่งผู้คน ช่วยกันค้นหาแต่ไม่มีใครพบแม้แต่รอยเท้า หรือรอยน้ำกระเซ็นใดๆ3 วันให้หลังมีชาวบ้านคนหนึ่งเห็นรอยมือเด็ก ปรากฏอยู่ใต้ผิวน้ำ มันไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนแต่เป็นรอยที่แนบติดอยู่ด้านในของผิวน้ำราวกับใครบางคนพยายามจะปีนขึ้นมาจากใต้นั้น นับจากนั้นใครก็ตามที่เข้าใกล้ผิวน้ำในเวลากลางคืนจะเห็นรอยมือเล็กๆโผล่ขึ้นมา ใต้ผิวน้ำทีละมากขึ้นบางครั้งก็ดีดน้ำบางครั้งก็ตีผิวน้ำเบาๆเหมือนกำลังเรียก ความจริงที่ถูกปิดบังชาวบ้านรุ่นเก่าเล่าว่าแท้จริงแล้วทะเลสาบแห่งนี้คือ ที่ฝังศพหมู่ของเด็กหญิงที่ถูกเซ่นสังเวยในพิธีโบราณที่เรียกว่ามิโซกิโนซาเซียว ซึ่งเป็นพิธีขับไล่โรคภัยและความโชคร้าย โดยการโยนเด็กผู้หญิงที่เกิดในวันต้องห้าม ลงทะเลสาบทุกๆ 12 ปีเด็กกอเหล่านั้น ไม่ได้ตายอย่างสงบ พวกเธอพยายามจะปีนกลับขึ้นมาและรอยมือ เหล่านั้นคือหลักฐานที่ไม่อาจลบเลือนได้คำเตือนว่ากันว่า หากเงาของคุณสะท้อนลงบนผิวน้ำและรอยมือจากใต้น้ำแนบกับเงาของคุณพอดี เสียงของเด็กสาวจะกระซิบขึ้นมาว่า ชอช้างไม้เอก วยอด้วยข้าอยู่ใต้เงาของเจ้า และหากคุณไม่หนีทันเวลา ร่างของคุณจะถูกดึงสลับลงไปแทน ขณะที่รอยมือที่เพิ่มขึ้นอีกคู่หนึ่ง จะค่อยๆเกาะติดผิวน้ำอย่างเงียบงัน ต่อไปกดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่า ต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น